มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กษัตริย์จิกมี่ พระราชินี เจตซุน เสด็จทรงวางพวงมาลา ถวายราชสักการะพระบรมศพ พระพันปีหลวง 29 ตุลาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา 10 นาที สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก พระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรภูฏาน เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระราชินีเจซุน เพมาวังชุก แห่งภูฏาน ไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง เพื่อทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ เคเซอร์นำเกลวังชุก พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีเจซุน เพมาวังชุกแห่งภูฏาน กษัตริย์จิกมี่และพระราชินี เสด็จทรงวางพวงมาลา กษัตริย์จิกมี่พระราชินีเจซุนเสด็จวางพวงมาลา ถวายราชสักการะพระบรมศพพระพันปีหลวง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ